ก็สวัสดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ น้องแฮมเกมมิ่งนะครับ อยู่ในเกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด นี่ก็คือบ้านของผมเอง แล้วก็มา ทำอะไรต่อมา สร้างหลังคาครับทำได้ไหมที่ผม อัดคลิปลงไปโดยที่ยังไม่สร้างหลังคานั่นเองนะฮะ โอเค มา กินเก่าจะสร้างอะไรจะถ่ายก็ถ่ายดีกว่า ก็เลยอ่าชิปต้อง ได้เหล็กมาอีกสองก้อน งาได้อีกอ่ะ เรียกว่าทำ อะไรพลาด หรือว่านั่นเองนะ บ้านเราน่าจะเป็น hopper เนาะ ทุบอะไรผิดปุ๊บ ของเข้าเข้าอันนี้ hopper ไปเลย จะเฟี้ยวมาก อาจจะมีเสียงรถ เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้กับตลาดนัด เออ ใช่ อ่ะ ขาดอีกอันหนึ่ง ขาดอีกอันหนึ่งเพื่อนเลย เพื่อนเลย เพื่อนก็ไม่มีเละก็ไม่มีหินแล้วนะ เอามีพอดีเลย อ่า แต่หกอัน มาเพื่ออะไรหกอัน เรียบร้อย นั่งบ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค ต่อไปก็ ถ้าไปเหมือนต้องมีไม้ มีไม้ โอเค แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีอะไรละปะ เอา ปะต้องเหมือนกัน โอเค โอเค มา ขุดกันต่อ ก็ยังไม่ ก็ยังไม่อยากจะทำที่ขุดเหล็กหรอกครับ มันเปลือง ทำที่ขุดเหล็กแบบว่าเจอเดมอนแล้วแบบทำทีเดียวเลยแล้วแบบมาขุดอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ เสียงรบกวนมันเยอะจริงๆ นี่พูดจริงเนี่ยบะ ข้างๆห้องก็เสียงดัง เนื่องจากมีน้องนั่นเอง นะครับ เมื่อไรจะเจอถ่านเอ่ย ถ่านหารากยาก ยากจะลาก หายากแท้ ปฏิโทโทถัง วันนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย ก็ดูกัน ตอนนี้ก็ หกโมงนะครับ เวลาที่ผมแคสเกมก็ประมาณหกโมง หกโมง ห้าโมง บ้างนะครับ บางครั้งก็ บ่ายสาม โอเค อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีท็อตครับ ถ่านไม่มีเลย ไม่มีถ่านเลยตอนนี้หาถ่านอยู่ จริงนะปรับแต่งในเกมมาเยอะมันก็เลยเห็น คนเล่นเห็นนะ เฮ้ยเจอเหล็กเชดโต กูเจอเหล็กแต่กูไม่เจอถ่าน อ้าวไม่ใช่เหล็ก รูปร่างเหมือนเหล็กแท้ ถ่านจ้า โอเค นี่ผมก็ใส่หูฟังนะครับ โอเค อาจจะเงียบๆเป็นบางตอนนะฮะ เอาแตก ขุดมันลึกมากเลยไหมเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับ ลึกมาก แต่ตอนนี้มีพวกทรัพยากรเยอะค่อยทำเป็นบันไดขึ้นก็แล้ว เราก็จะทำจุดเกิดผมอยู่ประมาณตรงนู้นอะ ตรงตรงน้ำเลยอะ แหลกนะเนี่ย แหลกนะเนี่ย นี่ก็ปรับลงหมดแล้ว ไอ้นี่ก็ ก็ ก็นี่แล้วนี่นะ อืม มันจะคาบอะไรอ๋อ อืม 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 ข้างห้องเขาเปิดเพลงด้วย แมงมุมลายตัวนั้น เฮ้ย มีเสียงรถแม่งมาเบิ้ลหน้าบ้านด้วย น่าเบื่อจริงๆ อ้าว ทำไมข้างบนใส่ไม้ไม่ได้อ่ะ อ้าว ข้างบนใส่ไม้ไม่ได้ต้องเป็นไม้โอ๊กเท่านั้นเหรอ โอ้โห ไม้โอ๊กไม่มีด้วย ไม่มีด้วยแหละ มันไม่มีด้วยเลย มันไม่มีด้วย มันไม่มีไม้โอ๊กด้วยแถวเนี้ย ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กเหรอ มีเสียงน้ำไหมแถวนี้ อ๋อนี่ไง ไม้โอ๊กไม่มีด้วยแถวนี้ ต้องเจอถ่านอย่างเดียวละ ไปเถอะปะ ถ่านก็ถ่านมา ยึบ จะมาทำมันนี่ซะหน่อย โอเค ก็ขุดมันเลยแล้วยังไม่เจอถ่านเลยเนี่ย ค่อยฟังเสียงเอาก็แล้วกัน ขุดไปทางเนี้ย ฟังเสียงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเองอะ ฟังเสียงเอา ผมใส่หูฟังแล้วก็ได้ น่าจะได้ยินเยอะอยู่อะ ที่เงียบนี่คือฟังเสียงนะครับ โอเค ผมขอฟังเสียงก่อนแล้วกัน อาจจะเงียบหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่เจอจริงดิ ท่านเธอนี้ไม่เจอเลยหรอ กาเวล เฮ้ย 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 แล้วตรงไหนรีบขุดลงแป๊บ จะตายแล้วเว้ย เพื่อนเอ้ย โอเคว่าแต่ทำไมตึกมีน้ำ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเลตรงนี้มีน้ำ ไปข้างที่อื่นเถอะดันน่ะ ไม่เอาไม่ไหวหรอกมาหาที่บ้านเราอะ โอเค แม่งเอ้ย แม่ค้าภาคไหนไม่มีถ่านเลย เอ้ยทำไมอาหารไม่ลดอะ เอาปิดไว้เหรอ โอเค โอเค โอ้ยไม่เจอจริงดิ ลงลึกแล้วนะ ลงลึกแล้วเนี่ย ลงลึกแล้วนะ เฮ้ย ลงลึกแล้วนะเว้ย เฮ้ย ลงมาลึกเกินแล้วนะ มีน้อยดิ เออ เออ เจอหน่อยสิท่านนะ แค่ถ่าน เข้าใจปะแค่ถ่าน แต่ถ้าแบบนี้ไม่ work ผมก็จะลบทิ้งเลย ย้ำว่าลบทิ้งเลย โอเคป่ะ โอเค รู้สึกว่าต้องใช้ตัวโป๊แหละไม่ไหวจริงๆ แตกเกียวอะ รอบหนึ่งครับ หินได้หกสิบสี่ชุดแล้วไม่เจอถ่านเลยอะ อ่ะขุดต่อ ตรงนี้มี dirt เหรอ dirt ปะ ถ่านขอถ่าน สักก้อนหนึ่งก็พอใจและถ่านอะ ถ่านแค่ก้อนเดียวแหละ ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย ก็ถ่านแค่ก้อนเดียวไม่ให้ดิ อาหารก็ลดแล้วนะ แล้วไม่ต้องปิดหมวดซอมบี้แล้วแหละ ก็ต้องมา นั่งหาอาหารให้เสร็จก่อนเนี่ย โอ้ย ตกตรงนี้ไปก่อน ตกตรงนี้ไปก่อนไป ปักไปตามทางเรื่อยๆ ปักไปตามทางจะจะเจอถ่าน ถึงยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอเค ถึงยัง โอเค รู้สึกดีขึ้นเยอะ ขุดแถวๆนี้เอา ไม่ไปขุดไกล โอเค จากของไม่รกตัว ตอนนี้ของเริ่มรกแล้วเนี่ย รู้สึกว่าน่าอยู่ใต้ดินนานเลยแหละ ขุดถ่านนี้ ถ่านจ้า ทำไม ทำไมกูไม่เจอถ่านเลยวะ เฮ้ย ทำไมถ่านไม่มีเลย แค่ แค่ถ่าน แค่ถ่าน เข้าใจป่ะ แค่ถ่านนะ แค่ถ่านเอง งกไปไหน แค่ถ่านนะ แค่ถ่าน เพื่อนเอ้ย แค่ถ่านเอ้ย เพื่อน เพื่อนเอ้ย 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 แค่ถ่านนะเพื่อนนะ เพื่อน แค่ถ่าน เพื่อน แค่ถ่านนะเพื่อนนะ ถ่าน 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 แค่ถ่านละเพื่อนถ่าน ข้าพเจ้าขอแค่ถ่าน แค่ถ่าน ข้าพเจ้าขอแค่ถ่าน ถ่าน ถ่านจ้า ถ่าน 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 ทำไมถ่านไม่ ทำไมเจ้าไม่มีถ่านให้ข้าเลย ข้าขอถามเจ้าหน่อย ทำไมเจ้าไม่มีถ่านให้ข้า ฮะ โอ้ เจอแล้ว อ๋อ เจอแล้ว ข้าเจอเจอแล้วถ่านน้อย เย้ ในสุดข้าก็เจอเจ้า ข้าจะเจอเจ้านี่สักนานซะเหลือเกิน เจ้าถ่านน้อย เจ้าไปอยู่ไหนมา ข้าหาเจ้าไม่เจอสักที แต่เมื่อข้าขุดกาเวลข้าก็เจอเจ้าซะงั้น โอเค ข้าเจอเข้ายังไงไม่รู้ แต่ที่รู้ เจ้าไม่ข้าแล้ว ดีใจที่ไปเลย อุ้ยมีเหล็กด้วยใช่ไหมนั่นเหล็กปะ ข้างๆซ้าย เหล็กใช่หรือไม่ เอ๊ะ ไอ้ชี่เมื่อกี้คืออะไร นะอีกแล้ว คือ watch ชี ข้ามีท็อตแล้ว เออ เออ คือท็อตโชเดม เหล็ก ที่กูจะเพิ่งแตกจ้ะ จ้ะ จึ๊บ จึ๊บ ตรงนี้ต้องมีอีกสิ เมื่อกี้ได้ยินชีชีอยู่ ข้างซ้ายเนี่ยแหละ ไม่ได้อยู่ไหนไกลหรอก โอเค เออแตกขามือแก ทำไมชอบแตกขามืออยู่ด้วย กรบกรบ มาเยอะมาเยอะวันนี้มาเยอะ โอเคมาละ ขาเต็มที่ถ่านหมดกูไม่สนหรอก ถ่านหมดคราวนี้กูไม่แคร์แล้ว ครับ นี่ แล้วก็ที่ขุด ก็มาแล้วก็ใส่แทนตรงนี้ซะ เอ้ยใส่แทนสิ โอเคแล้วก็ปัก ตรงไหนมันเริ่มมืดแล้วก็ปัก เริ่มมืดแล้วเราก็ปัก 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 เริ่มมืดแล้วเราก็ก็ เริ่มมืดเราก็ปัก ปัก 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 เย้ได้แล้วรู้สึกว่าได้เกิดใหม่ มีถ่านมาด้วยเอ๊ะ อิบอิบ ก็ติดไฟตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จึ๊บไปแล้วเว้ย ทำไมไม่มีสัตว์เกิดเลยอ่ะ อืมทำไมไม่มีสัตว์เกิด เสียงอะไรคานหน้าบ้าน แล้วร้องแควกด้วย มันคือสิ่งใด สิ่งที่น่ากลัวมาก มันก็คือแมงมุม มันขึ้นมาบ้านผมแล้ว บนหลังคา รู้สึกได้เลย เออวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ บาย